สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ เรามาอยู่กับรายการ PS7 เราพบกับรายการ PS7 กันอีกแล้วนะครับ เราจะมา รีวิวเจ้า ยักษ์น้อยหรรษานะ ตั้งชื่อให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้รีวิวเขาเรียกว่าเอามาให้ดูนะมันอาจจะไม่กล่อง อาจจะไม่ใช่ เจ้ากล่องยักษ์น้อยได้นะเป็นถุงยางก็ได้นะ แต่มันคือเจ้ายักษ์น้อยหรรษา นะครับ ก็ โอเคแล้วก็ มาเริ่มเปิดกล่องกันนะครับ อันนี้ต่อเสร็จแล้วนะ แดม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 ตึ๊ด ทำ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 เจ้ายักษ์น้อยตาเดียวนะครับหรือว่าเจ้านกน้อยเจ้ายักษ์น้อยหรรษาไอ นะครับ ก็เจ้ายักษ์น้อยตาเดียวก็เป็นอย่างนี้นะ มีแต่ตาเดียว นะ ส้นตีนพิทักษ์โลกนะครับ ก็มีโอ้มี70ชิ้นเองครับ ตามันหายมันโดนพ่อขโมยไปนะครับ ก็ เขาให้ถ่ายอะไรเนี่ยไม่ได้ถ่ายนิ้วเว้ย โอเค แล้วก็จะยักษ์น้อยหรรษานะครับ เดี๋ยวครับโฟกัสกล้องกันนะครับ โฟกัสนี่ไม่ใช่ฟิล์มนะครับ เป็นโฟกัสกล้องนะ ก็เล็กนะครับ เล็ก เราจะมาดูส่วนนะครับว่ามันเล็กขนาดไหนตัวเลโก้ โอเคเราก็ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห เม็ดเล็กมากครับดู นี่นิ้วผมนะครับเนี่ย ดูอย่างนี้จะไม่เห็นเลยนะครับ จะต้องไปโฟกัสใกล้ๆครับ เล็กมากครับ เราจะมาทำการวิจัยกัน เล็กมากครับ เล็กกว่านิ้วผมอีกครับดู สุดยอดครับ แต่ว่ามันก็น่ารักดีนะครับ70ชิ้นนะครับเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ โอ้โห เล็กมาก โอ้ยอย่าดิ้นเลย กลับมาดูครับตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าชิ้นส่วนเล็กกว่านี้ ดูครับ เห็นนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ กับชิ้นส่วนเล็กกว่านี้ครับเนี่ย โอ้โห ครับก็ไปเข้าต่อเลยครับ เดี๋ยวนี่เป็นช่วงเข่านะครับ นี่คือตีนนี่คืออะไรก็ไม่รู้เรามาดัดแปลงกันเฉยๆนะครับ นี่เขี้ยวมันนะครับ ยักษ์น้อยตาเดียวเรา เล็กมากครับบอกด้ามเดียว คนตาไม่ดีเนี่ยแล้วไม่มีความสามารถนี่ต่อไม่ได้นะครับ พอดีนี้เพื่อนให้มาอีกทีนึงนะครับ ก็คือไอแมน เล็กครับเล็ก หรือว่า ก็ซื้อได้นะครับ60 บาท กล่องละ60 บาทนะครับอยู่นู่นนะครับ กล่องไปนู่นแล้ว นู่นนะครับ60 บาท โอ้ เล็กมากครับ เล็กมากเลยอะบอกได้เดียว แต่ว่ามัน ถ้าเกิดคนมีเล็บจะทำไม่ได้นะครับ ดูดิ คุณสังเกตนะว่าถ้าเกิดใครที่ไว้เล็บจะไม่สามารถทำได้ ก็เลยตัดเล็บซะเลยนี่ นี่ เรามาดูกันใกล้ๆครับ นี่ซูมเข้าไปเลยนะ โอ้โห ไปครับไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย กล้องร่วง หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ